แพ็คคี
สวัสดีครับ วันนี้อะไรเอ่ย
สวัสดีครับวันนี้ปวิณ มีอันนี้ชั้นดินขนมชั้นดินแล้วก็สลามนะครับ
จะมารีวิวขนมชั้นดินเหรอครับ ขนมชั้นดินเป็นยังไงอะลูก
นี่มันจะมีหลายชั้น
อ๋อมีหลายชั้น อันนี้เป็นดินอะไรเอ่ย ข้างล่างสุดเป็นดินอะไรครับ
ดินดำ
อ่า
มันโดนทับด้วยทราย
ดินเหนียวไหมอะ ไหนดินเหนียว ไหนดินเหนียวสีอะไรครับ
นี่เนี่ยสีนี้
ดำไหม ไหนเรามาแกะกันเลย
แม่ อ้าว อ้าวอาจารย์มาสิ เออขอด้วยนี่ครับ
โอเค อุ๊ย มันมีอะไรด้วย
หนอนไส้เดือน
หนอน แล้วก็อันนี้อะไรอะครับ เป็นก้อนๆอะไรเอ่ย
เป็นก้อนหิน
ก้อนหินเหรอครับ โอ้ รสชาติเป็นไงครับก้อนหิน
เออ ชอบ
อะไรนะครับ
ชอบ แค่กันแล้ว
ช็อกโกแลตเหรอครับ อ๋อ นี่ขนมดินนะคะ ก็จะมีก้อนหิน มีหนอน มีดิน อันนี้เขาเรียกว่าเป็นดินกินได้ แต่มันไม่ใช่ดินจริงๆนะคะ มันเป็นอะไรอะลูก มันเป็นอะไรอะ
ยิงยิงยิงอะไร
ดินทำจากอะไรครับ
ถามจากโอริโอ
ทำจากโอริโอ แล้วทำจากอะไรอีกครับ
ฉันดัก
ขนมปังไหม แครกเกอร์ โอริโอนะคะ มันไม่ใช่ดินจริงๆนะคะ ตอนนี้น้องปวิณอยู่อนุบาลสอง น้องปวิณเรียนเรื่องดินใช่ไหมครับ น้องปวิณก็เลยต้องทำขนม เป็นแบบดินกินได้ โอ้โห อันนั้นกินอะไรเอ่ย ไส้เดือนเหรอ <laughs> ไส้เดือนนี้มันเป็นอะไรอะคะ เยลลี่เหรอคะ
อืม
อร่อยไหมครับ
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
อะไรนะครับ
เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ไปแล้ว